สอดวนไปจนกว่าจะหมดค่ะมันก็จะไล่ step ไปทีนี้ถ้าเราสอดเส้นที่หนึ่งได้เส้นที่สองเราก็สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดได้ทั้งสองแต่ยากนิดนึงใส่ได้ค่ะแต่ว่าจะยาก ครบ8เส้นแล้วก็ช่วยดึงให้แน่นอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องดึงแรง นี่ค่ะ สอดลอดใต้ เส้นที่หนึ่ง แล้วก็ดึงให้กระชับ ทีนี้เราจะมาแบ่งให้ริบนี่เสร็จแล้วกลับข้างหงายขึ้นมา หงายขึ้นมามี8ขา จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานับไป1 2ที่4ทับเส้นที่3แล้วก็สอดลอดใต้ นี่ ออกรูที่3เสร็จ เราลอดรูที่1ผ่านรูที่2มาออกรูที่3ค่ะ นี่แล้วก็เหมือนเดิม จับริบบิ้น จับทีละเส้นแล้วก็หมุนลอดรูที่1ผ่านรูที่2มาออกรูที่3ค่ะ นี่แล้วก็เหมือนเดิม จับริบบิ้น จับทีละเส้นแล้วก็หมุน สวัสดีค่ะเพื่อนๆมายายที่จะพาพับเหรียญโปรยทานค่ะ วันนี้จะพับเป็น ส้มพอล็อกรอบนี้เขาจะไม่หลุดแล้ว นี่ค่ะ เราล็อกรอบนี้เขาจะไม่หลุดแล้ว สอดไปจนครบ8เส้นค่ะค่อยๆดึง เสร็จแล้วหงายขึ้นมา ทีนี้เราจะสอดเก็บ ให้มันแน่นค่ะขึ้นมาแล้วเราจับเส้นข้างล่างลอดใต้เส้นนี้ค่ะ เส้นข้างล่างเส้นที่2ลอดใต้เส้นที่1เมื่อกี้นะคะ มาออกรูที่2แล้วก็เส้นสุดท้ายลอดใต้รูที่1ผ่านรูที่2มาออกรูที่3ค่ะ 3เหมือนกัน1 2 3เห็นไหมคะ ออกรูที่3เหมือนเดิม ก็สอดนี่เป็นการล็อก เขาจะไม่หลุดละ 3เส้นวางลงระหว่างเส้นที่3ค่ะ วางลงระหว่างพับครึ่งแล้วก็ใช้จับเส้นที่1มาเอาเส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นจับลอดเส้น แล้วก็จับเส้นที่2ลอดใต้เส้นที่1เหมือนเดิมค่ะ มาออกรูที่2แล้วก็เส้นสุดท้าย ที่4ทับเส้นที่3แล้วก็สอดลอดใต้3เหมือนกัน1 2 3เห็นไหมคะ ออกรูที่3เหมือนเดิม ก็สอดนี่เป็นการล็อก เขาจะไม่หลุดละ ลูกส้มค่ะอันดับแรก อันดับแรกเราจะตัดริบบิ้นนะคะ ความยาว เรื่อยๆหมดแล้วหมดที่จะวางแล้วทีนี้เราจับเส้นนี้มาสอดลอดเส้นถัดมาค่ะปกติเราต้องวางใช่ไหมเราไม่มีเส้นวางแล้วเราก็ กดเสร็จแล้วจับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ กดเสร็จแล้วจับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่เรื่อยๆหมดแล้วหมดที่จะวางแล้วทีนี้เราจับเส้นนี้มา สอดลอดเส้นถัดมาค่ะปกติเราต้องวางใช่ไหมเราไม่มีเส้นวางแล้วเราก็หมุนค่ะค่อยๆเบาๆอย่าดึงแรงถ้าดึงแรงมันจะยับ ลอดรูที่หนึ่งผ่านรูที่สองมาออกรูที่สามค่ะ นี่แล้วก็เหมือนเดิม จับริบบิ้น จับทีละเส้นแล้วก็หมุนใส่ยากนิดนึงใส่ได้ค่ะแต่ว่าจะยาก เรื่อยๆหมดแล้วหมดที่จะวางแล้วทีนี้เราจับเส้นนี้มา สอดลอดเส้นถัดมาค่ะปกติเราต้องวางใช่ไหมเราไม่มีเส้นวางแล้วเราก็พับครึ่งแล้วก็ใช้จับเส้นที่หนึ่งมาเอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นลอดรูที่หนึ่งผ่านรูที่สองมาออกรูที่สามค่ะ นี่แล้วก็เหมือนเดิม จับริบบิ้น จับทีละเส้นแล้วก็หมุนกันสอดวนไปจนกว่าจะหมดค่ะมันก็จะไล่ step ไปทีนี้พอเราสอดเส้นที่หนึ่งได้เส้นที่สองเราก็สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดได้ทั้งสองบินกลายเป็น8เส้นนะคะแล้วก็จับเส้นข้างบนเส้นไหนก็ได้เบี่ยง จับเบี่ยงไปเรื่อยๆค่ะทับเบี่ยงไปเรื่อยๆทับเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะค่อยๆเบาๆอย่าดึงแรงถ้าดึงแรงมันจะยับ เส้นที่สามแล้วก็วางหมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ วางวนไปเรื่อยๆนะ วางวนไปเรื่อยๆ วางวนไปเรื่อยผ่านหนึ่งสองสามมาออกรูที่สามค่ะมันจะเป็นตามแนวเส้นของเขาพอดี นี่ค่ะเหมือนกัน หนึ่งสองสามเหมือนความยาว60ความยาว45เซน ส้ม45เซนก็พอค่ะแล้วก็เอามาพับครึ่ง เส้นที่สามแล้วก็วางหมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ วางวนไปเรื่อยๆนะ วางวนไปเรื่อยๆวางวนไปเรื่อยยากนิดนึงใส่ได้ค่ะแต่ว่าจะยาก กดเสร็จแล้วจับเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทำยาว60ความยาว45เซน ส้ม45 เซนก็พอค่ะแล้วก็เอามาพับครึ่ง แต่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่มือใหม่ถ้าดึงแน่นเกินไปมันจะทำให้มุมเขายับ นี่ค่ะเรียบร้อยสวยงามค่ะ มาออกรูที่สอง แล้วก็เส้นสุดท้ายลอดใต้รูที่หนึ่งผ่านรูที่สองมาออกรูที่สามค่ะ ทางจะหมุนไปทางไหนก็ได้อย่างจะหมุนทางนี้ก็ได้หมุนทางนี้ก็สอดมันก็จะออกเส้นเรื่อยๆหมดแล้วหมดที่จะวางแล้วทีนี้เราจับเส้นนี้มา สอดลอดเส้นถัดมาค่ะปกติเราต้องวางใช่ไหมเราไม่มีเส้นวางแล้วเราก็ จับเส้นข้างล่างขึ้นมา วางแล้วก็จับขึ้นมา วางให้ในมือเหลือ3เส้นค่ะ ในมือเหลือ3เส้นไม่มีเส้นที่จับลอดเส้น แล้วก็จับเส้นที่สองลอดใต้เส้นที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ มาออกรูที่สอง แล้วก็เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายเราล็อกรอบนี้เขาจะไม่หลุดแล้ว นี่ค่ะ เราล็อกรอบนี้เขาจะไม่หลุดแล้ว สอดไปจนครบ8เส้นค่ะกันสอดวนไปจนกว่าจะหมดค่ะมันก็จะไล่สเต็ปไปทีนี้พอเราสอดเส้นที่หนึ่งได้เส้นที่สองเราก็สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดได้ทั้งสองผ่าน1 2 3มาออกรูที่สามค่ะมันจะเป็นตามแนวเส้นของเขาพอดี นี่ค่ะเหมือนกัน1 2 3เหมือนหมุนให้ ไม่ต้องตึงมาก นี่จ้ะ ค่อยๆหมุนนะคะถ้าเราหมุนแรงแล้วเส้นมันจะเบี้ยว มาออกรูที่สอง แล้วก็เส้นสุดท้ายลอดใต้รูที่หนึ่งผ่านรูที่สองมาออกรูที่สามค่ะ ที่สี่ ทับเส้นที่สามแล้วก็สอดลอดใต้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมายายพี่จะพาพับเหรียญโปรยทานค่ะ วันนี้จะพับเป็น ส้มเรื่อยๆหมดแล้วหมดที่จะวางแล้วทีนี้เราจับเส้นนี้มา สอดลอดเส้นถัดมาค่ะปกติเราต้องวางใช่ไหมเราไม่มีเส้นวางแล้วเราก็จับลอดเส้น แล้วก็จับเส้นที่สองลอดใต้เส้นที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ มาออกรูที่สอง แล้วก็เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายนี้เป็นลูกส้มแล้วนะเห็นไหมกลมๆแล้วแต่เราจะต้องทำการล็อกอีกชั้นหนึ่ง ล็อกให้แน่น ก็สอดตามลายเส้นค่ะ ลูกส้มค่ะอันดับแรกเราจะตัดริบบิ้นนะคะ ความยาว ทางจะหมุนไปทางไหนก็ได้อย่างจะหมุนทางนี้ก็ได้หมุนทางนี้ก็สอดมันก็จะออกเส้นเป็นแล้วเป็นส้มแล้วค่ะ เหรียญเราจะใส่ตรงนี้สอดเข้าไปเหรียญใส่ทีหลังได้เหรียญ5เหรียญบาท แต่เหรียญ10จะ3เส้นวางลงระหว่างเส้นที่3ค่ะ วางลงระหว่างพับครึ่งแล้วก็ใช้จับเส้นที่หนึ่งมาเอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นนี่เสร็จแล้วกลับข้างหงายขึ้นมา หงายขึ้นมามี8ขา จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานับไป1 2เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ลอดใต้เส้นที่1นะคะ แล้วก็กด ไว้หมุนค่ะค่อยๆเบาๆอย่าดึงแรงถ้าดึงแรงมันจะยับ ผ่าน1 2 3มาออกรูที่3ค่ะมันจะเป็นตามแนวเส้นของเขาพอดี นี่ค่ะเหมือนกัน1 2 3เหมือนค่อยๆดึง เสร็จแล้วหงายขึ้นมา ทีนี้เราจะสอดเก็บ ให้มันแน่นค่ะขึ้นมาแล้วเราจับเส้นข้างล่างลอดใต้เส้นนี้ค่ะ เส้นข้างล่างเส้นที่2ลอดใต้เส้นที่1เมื่อกี้นะคะจับเส้นข้างล่างขึ้นมา วางแล้วก็